วิธีการวิธีการเฮ็ดหอยนี่ เอา
เอาดาขึ้นเอาหัวลงมา
เอาปิบต้มนี่ครับ
ไปงุ้มหัวตะกองไว้
ต้มครับนี่ครับต้ม
โอ้ยใช่นี่นี่ มันก็เฮ้ย
ต้มให้มันสุกนะครับพอ
เตี้ย
ซ้ำหนึ่งครับนี่
คือหมูเก่าๆนะมาเชนี่
เนี่ยนี่
ต้ม
เนี่ย
นี่ครับ
เออเออเออ
ต้มแล้ว
ได้
มาแกะครับบัดนี้
เดี๋ยวจะเอา ไปปราบกันหน่อย
พอแล้วแกะครับ แกะเอาหัวมันออกครับนี่เอาหัว เอาตีหัวมัน
เดี๋ยวออกจากเปลือกมัน
นะครับเอาเปลือกออกแล้วแกะหัว
เออ
เอาเอาเอาปีกมันหน่อยให้ปลาแดกครับ
เอาตีหัวมันไว้ครับนี่ มันนี่กันโยน อันนั้นที่เหลือให้ไก่
เอาเอาเอาดาให้
ด่ามัน
เออ
ปลาแดก
ตรงไข่ตรงอันนั้นมันนะครับโยนให้ไก่เพราะว่าถ้าเอาไว้ในกระดองมันมันเน่าเหม็น
ไปของต่อครับ
ให้ไก่ดีกว่าไก่มันกินได้เป็ดก็
เอาให้ปลาแดกครับ
เออตัวใดออกอะ
กินได้
มาเลยครับสนใจ
เอาให้ใกล้ตัวใดก็อยู่ในกระดองนั่นล่ะ
ซื้อปลาแดก
เผาทิมเผาทิมเผา
ซื้อปลาแดก ที่
เออคือความ
ทิม
แล้วก็เปลือกมันก็เอาไปเผาถิ่มครับนี่ แต่ว่าคนโบราณเขาเอาไปเฮ็ด
ให้ปลาแดก
เฮ็ดอันนั้นเนาะ
ปูน
เฮ็ดปูนเขี่ยวหมาก
ให้ปู
นั่นบ่
อืม
อืมเฮ็ดปูนเขี่ยวหมากนะครับนี่
ประเทศปลาแดก
ปูนโบราณปูนปูนฉบับเนี่ยเออปูน
มันเชื่อมากละ
นี่ครับ หัวจะเป็นจังซี่ครับแกะหลังหลังจากนั้นก็เอามา เอามาแกะ ตามันออกครับ เพราะว่าตามัน ตามัน ตามัน
เอามันพัง
ตาตามันหยังคือตาหยัง
นาที
โอ้แม่น ตามันมีพิษเขาว่า
แต่ไม่กินบ่ได้ เออมันไม่พิษไม่กินบ่ได้เอาเกะเอาตามมันออกก่อน
ตามันกิน
มันสะอาด
แกะเอาตามันออกครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะกินเข้าไปแล้วมันสิเฮ็ดให้ตาฟางเขาวางสั่นตว่า แมนตัวหรือยังไง
อืม
เอ้นี่ครับแล้วก็จะได้ออกมาสิแล้วเอาตัวนี้แหละครับไป ไปล้างล้างแล้วก็ เอาไปขายใส่ตู้เย็นไว้ขายหรือไปคอย
เอาช่องฟิตไว้เอาช่องฟิตไว้
อาจส่งฟิตไว้ครับ ขายมืออื่น จะได้จักโลก็เบิ่งกันเด้อเด้อประมาณสัก มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ สรุปแล้วน่าจะได้อยู่ประมาณยี่สิบโล สามมื้อนะครับยังต่ำก็ประมาณยี่สิบโลเนี่ย เดี๋ยวมื้ออื่นโซ่ผลงานใหม่นะครับ